สวัสดีครับ มาเลาะดูสวนยาง ฝนตกเมื่อคืนนี้ เปียกหมด แถวนี้ สวนยาง แต่น้ำครับ เต็มหมดเลย สวนยางต้นใหญ่นะครับแถวนี้ นี่มีแต่ต้นสูงๆ นะ แถวนี้ แต่เปียกหมดครับตอนนี้ นี่มีต้นใหญ่ๆ ครับ ใต้มีแต่ป่าหมากนัดครับ ป่ามะนัด สับปะรดทั้งหมดครับ เนี่ยปลูกไว้ ป่าสับปะรดทั้งหมด อันนี้สวนใหญ่ สับปะรดเยอะมากครับ กำลังออกลูก กำลังจับติดลูกครับ เดินดูก่อน นี้ไม่รู้ว่าจะได้กรีดไหมครับ ตอนเย็น ครึ้ม คืนนี้ตกทั้งคืน ฝนตกทั้งคืนครับ น้ำเต็มหมดแถวนี้ ร่องน้ำเป็นร่องน้ำ ป่าสับปะรดทั้งหมดครับ เต็มหมด สับปะรดธรรมชาติไม่ต้องใส่ปุ๋ย ของแม่ นี่ข้ามไปอีกสวน สวนเล็กครับ สวนข้างใต้ นี่สวนเล็ก ยาง 400 นี่แหละครับ 400 กว่าต้น 400 ต้นนี่แหละ ดอกมะลิฟ้าหล่นลงมานี่ กินได้นะครับ ขมๆ มียางสวนเล็กครับ ทุ่งนาของแม่ บรรยากาศหมอก หมอกลงครับ ตัวนี้ข้าวเขียวเลยครับ ไปดูกับดักก่อน โดนไหม โดนงูครับ ไม่กล้าเอาออก คงจะเปื่อยเน่าแล้วครับ เดี๋ยวมาดู ดูแค่อันเดียวเนี่ย อันนู้นไม่ต้องไป น้ำท่วมครับ น้ำท่วม โอ้ โดนปลาไหลอยู่ครับ โดนปลาไหลอยู่ตัวหนึ่ง นี่ น้ำท่วมตายแล้ว โดนปลาไหลอยู่อันนี้ เหม็นเน่าแล้ว นี่ ตายแล้วครับ ตัวนี้ ปลาไหล น้ำท่วมนะ น้ำท่วม น้ำท่วมครับ เบ็ดขึ้นไว้ก่อน ไม่โดนครับ ใส่เบ็ดก็ไม่โดน ปักเบ็ดก็ไม่โดน จับปลาไหล นี่ ตัวหนึ่งครับ ตัวเดียว <laughs> แม่ ให้แม่ทำเป็นอ่อม ผัดเผ็ดปลาไหล ตัวนู้นไม่ได้ไปดูครับ เดี๋ยวค่อยไปดูตัวนู้น เดี๋ยวตัวหนึ่ง <coughs> ตัวหนึ่งครับ ไม่ได้เอาถุงลงมาใส่ จับไปแบบนี้นะ ล้างมือก่อน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ